โดยปกตินะก็พิมพ์ แค่ 172.0.0.1 ก็จะเข้า AppServ นะครับ แต่ตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนพอร์ตนะครับ ผมใช้พอร์ต 90 นะครับ ก็ใช้ colon นะครับ แล้วก็ใช้พิมพ์ 90 เข้าไป นะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกนะครับที่ php myadmin Data Manager เวอร์ชัน 2.10.3 นะครับ คลิกเข้าตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของชื่อผู้ใช้นี่ก็ใช้ root นะครับ แล้วก็ รหัสที่เราได้ติดตั้งไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาในส่วนของ php myadmin นะครับ อันนี้เราทำการสร้าง ฐานข้อมูลนะตัวนี้ผมจะสร้าง Joomla นะครับฐานข้อมูล Joomla นะครับ Joomla แล้วก็นะครับเลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ เลือกที่ UTF-8 นะครับนี้นะครับเลือกตามผมนะครับต้องได้แบบนี้ก่อนเลือกแบบนี้ก่อนก็พิมพ์ตรงนี้เลย Joomla นะครับ แค่นั้นนะครับ แล้วก็คลิกสร้าง เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ฐานข้อมูลมาแล้ว ต่อไปนะครับก็สำหรับการ วิดีโอชุดต่อไปก็เป็นการติดตั้งครับ Joomla